เวลาเรามองสินค้าสักชิ้นหนึ่ง เคยสงสัยกันไหม ว่าต้นทุนจริง ๆ ของมันคือเท่าไหร่กันแน่ แน่นอนว่าเรานึกถึงค่าวัตถุดิบ ค่าแรงคนทำ แต่มันมีแค่นั้นจริง ๆ เหรอ ความเป็นจริงก็คือ เบื้องหลังมันมีสิ่งที่เรียกว่า ต้นทุนเงา ซ่อนอยู่อีกเพียบเลย และมันก็ส่งผลต่อราคาขายแบบมหาศาลด้วย วันนี้เราจะมาไขความลับของต้นทุนที่มองไม่เห็นพวกนี้ไปพร้อมๆ กัน เอาล่ะ นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากทำความเข้าใจเจ้าต้นทุนที่มองไม่เห็นกันก่อน แล้วไปดูว่าเครื่องมือของนักบัญชีมันจะมาช่วยเราได้ยังไง จากนั้นเราจะมาลองลงมือสร้างอัตราจัดสรรด้วยกันใน 3 ขั้นตอนง่ายๆ และเอาไปใช้จริงกับการผลิตโต๊ะไม้ดูสักตัว และสุดท้ายจะปิดท้ายกันด้วยข้อควรระวังที่สำคัญมากๆ ที่นักบัญชีทุกคนต้องรู้ ลองดูโต๊ะไม้ธรรมดาๆ ตัวนี้สิคะ ถ้ามีคนถามว่าต้นทุนของมันคืออะไร คำตอบแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวคนส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นค่าไม้ แล้วก็ค่าแรงช่างไม้ใช่ไหมคะ แต่มีแค่นั้นจริงๆ เหรอ แล้วพวกค่าไฟในโรงงานล่ะ เงินเดือนหัวหน้าคนคุมงาน ค่าซ่อมบำรุงเครื่องจักร ต้นทุนพวกนี้มันหายไปไหน นี่แหละค่ะ คือหัวใจของปัญหาเลย ต้นทุนบางอย่างมันชัดเจนตามรอยง่ายมาก แต่ต้นทุนอีกกลุ่มหนึ่งนี่สิ มันเป็นเหมือนของใช้ส่วนกลางในโรงงานเลย คือเราไม่สามารถชี้ชัดๆ ไปได้เลยว่า โต๊ะตัวนี้ใช้ค่าไฟไปกี่บาทกันแน่ ในทางบัญชีนะคะ เราจะเรียกต้นทุนที่ตามรอยยากพวกนี้ว่า ค่าใช้จ่ายการผลิต หรือศัพท์เทคนิคที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ manufacturing overhead แล้วทีนี้นักบัญชีเขาทำยังไงล่ะกับต้นทุนส่วนกลางพวกนี้ นี่แหละคือจุดที่นักบัญชีต้องโชว์ฝีมือ เขาได้สร้างเครื่องมือที่ชาญฉลาดมากๆ ขึ้นมา เพื่อปันส่วนหรือเฉลี่ยต้นทุนที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ให้กับสินค้าแต่ละชิ้นอย่างยุติธรรม และสมเหตุสมผลที่สุด และนี่ก็คือหน้าตาของเครื่องมือที่ว่า อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตจัดสรร หรือ Predetermined Overhead Rate ชื่ออาจจะดูยาวดูน่ากลัวไปหน่อย แต่แนวคิดหลักของมันง่ายนิดเดียวเลย มันคือตัวเลขที่เราคาดการณ์หรือกำหนดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนจะเริ่มผลิตจริงซะอีก เพื่อเอาไว้ใช้ปันส่วนต้นทุนรวมๆ พวกนั้นไปให้กับสินค้าแต่ละชิ้น พอทำแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะคิดต้นทุนได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอจนถึงสิ้นปี และอัตรามหัศจรรย์นี้มันสร้างขึ้นมายังไง ยากหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย มันมีกระบวนการคิดที่เป็นเหตุเป็นผลอยู่แค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นเอง และนี่คือแผนที่ 3 ขั้นตอนของเราค่ะ ง่ายๆ เลยค่ะ ขั้นแรกเราประมาณการค่าใช้จ่ายการผลิตทั้งหมดก่อน จากนั้นขั้นที่ 2 เราเลือกฐานที่จะใช้ในการปันส่วน และสุดท้ายขั้นที่ 3 เราก็เอาสองอย่างนั้นมาคำนวณ เพื่อหาอัตราจัดสรรออกมา เอาล่ะ เรามาลุยกันทีละสเต็ปเลยดีกว่า
ขั้นแรกสุดเลยนะคะ เราต้องสวมบทเป็นนักพยากรณ์กันก่อน
คือเราต้องคาดการณ์ไปข้างหน้า ว่าค่าใช้จ่ายการผลิตทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในรอบบัญชีข้างหน้า มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ โดยเราก็จะอาศัยข้อมูลงบประมาณจากปีก่อนๆ หรือแผนงานในปีนี้แหละ เช่น คาดว่าค่าไฟจะเป็นเท่าไหร่ ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรเท่าไหร่ เงินเดือนคนคุมงานเท่าไหร่ แล้วก็จับมารวมกันเป็นยอดเดียว แล้วจุดที่ต้องขีดเส้นใต้สองเส้นไว้เลยนะคะ ตัวเลขที่เราได้มาในขั้นตอนนี้ทั้งหมด มันคือตัวเลขประมาณการนะ ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง นี่คือแก่นที่สำคัญที่สุดของการกำหนดอัตราล่วงหน้าเลย จำไว้ให้ดีเลยนะคะ
พอเราได้ยอดรวมของค่าใช้จ่ายที่ประมาณไว้แล้ว ขั้นตอนที่ 2 ซึ่งสำคัญมากๆ เลย
ก็คือการหาตัวหารที่เหมาะสม เราเรียกมันว่า ฐานการจัดสรร หรือ allocation base มันคือกิจกรรมที่เป็นตัวขับเคลื่อนให้ต้นทุนพวกนั้นมันเกิดขึ้นจริง การเลือกฐานที่ถูกต้องคือหัวใจของการคำนวณที่แม่นยำเลยนะคะ อย่างเช่น ถ้าโรงงานของเราเป็นแบบอัตโนมัติ ใช้เครื่องจักรหนักๆ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่มันก็ย่อมมาจากเครื่องจักรใช่ไหม ดังนั้นการใช้ชั่วโมงเครื่องจักรเป็นฐานในการหาร มันก็เลยสมเหตุสมผลที่สุด พอเราได้ตัวเลขจากสองขั้นตอนแรกมาครบแล้ว ที่เหลือก็ง่ายเลย มันคือการเอามาเข้าสูตรง่ายๆ นี่เอง เราแค่เอาตัวเลขจากขั้นตอนที่ 1 คือยอดค่าใช้จ่ายการผลิตที่คาดไว้ มาเป็นตัวตั้ง แล้วหารด้วยตัวเลขจากขั้นตอนที่ 2 คือปริมาณฐานการจัดสรรที่คาดไว้ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือ อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตจัดสรรที่เราจะใช้ไปตลอดทั้งปีนั่นเอง
เอาล่ะ ทฤษฎีพอสมควรละ ถึงเวลาเอาไปใช้จริงกันสักที ตอนนี้เรามาลองเอาสูตรนี้ไปใช้กับสถานการณ์จริงในโรงงานผลิตโต๊ะไม้ของเรากันดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่ามันทำงานยังไง
สมมุตินะคะว่าโรงงานของเราคาดการณ์ว่า ปีนี้จะมีค่าใช้จ่ายการผลิตรวมกันอยู่ที่ 600,000 บาท แล้วเราได้เลือกใช้ชั่วโมงเครื่องจักรเป็นฐานในการจัดสรร โดยคาดว่าตลอดทั้งปี จะมีการใช้เครื่องจักรทำงานทั้งหมด 12,000 ชั่วโมง
อย่างแรกเลย เราก็หยิบตัวตั้งของเรามาก่อนเลย นั่นก็คือ ยอดประมาณการค่าใช้จ่ายการผลิต หรือ manufacturing overhead ทั้งหมดสำหรับปีนี้ ซึ่งก็คือ 600,000 บาท จากนั้นก็นำไปหารด้วยตัวหารหรือฐานการจัดสรรที่เราเลือกไว้ ในเคสนี้ก็คือประมาณการชั่วโมงการทำงานของเครื่องจักรทั้งหมดที่ 12,000 ชั่วโมง
กดเครื่องคิดเลขปุ๊บ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 50 บาทต่อชั่วโมงเครื่องจักร นี่แหละคืออัตราค่าใช้จ่ายการผลิตจัดสรรของเรา มันหมายความว่าทุกๆ 1 ชั่วโมงที่เครื่องจักรในโรงงานเราทำงาน เราจะปันส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตเข้าไป 5 บาท และนี่แหละคือไคลแม็กซ์ เมื่อเราผลิตโต๊ะไม้รุ่น A หนึ่งตัว ซึ่งใช้เวลาเดินเครื่องจักรไปทั้งหมด 10 ชั่วโมง เราก็จะนำ 10 ชั่วโมงนี้ไปคูณกับอัตราของเราคือ 50 บาท ผลก็คือ 500 บาท และ 500 บาทนี่แหละ คือค่าใช้จ่ายการผลิตที่ไหลเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนโต๊ะตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เห็นภาพเลยใช่ไหม ว่าต้นทุนที่มองไม่เห็นถูกจัดสรรไปสู่สินค้าแต่ละชิ้นได้อย่างไร
เห็นไหมว่ามันทรงพลังและมีประโยชน์มากๆ แต่เหมือนกับเครื่องมือทุกอย่างนะคะ มันก็มีข้อควรระวังในการใช้งานอยู่เหมือนกัน ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆสำหรับคนทำบัญชีเลย มี 3 เรื่องหลักที่ต้องจำให้ขึ้นใจ 1. อัตรานี้เป็นแค่ค่าประมาณนะคะ เพื่อให้เราคิดต้นทุนได้เร็วระหว่างปี ซึ่งพอถึงสิ้นปีจริง ๆ มันก็อาจจะมีผลต่างกับค่าใช้จ่ายจริงได้ 2. และนี่คือจุดที่อันตรายที่สุด การเลือกฐานการจัดสรรผิดตั้งแต่แรก จะทำให้ต้นทุนสินค้าผิดเพี้ยนไปทั้งหมดเลย และ 3. ความผิดพลาดหนึ่งจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ ไปถึงการตั้งราคาขาย และการตัดสินใจทางธุรกิจที่สำคัญสำคัญได้เลย สุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดไว้อย่างนี้นะคะว่า เรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันไม่ใช่แค่การคำนวณตัวเลขในตำราเรียนนะ แต่มันคือตรรกะและหัวใจของการคิดต้นทุนในโลกอุตสาหกรรมจริง ๆ ถ้าเราเข้าใจเรื่องอัตราการจัดสรร ก็เท่ากับว่าเราเข้าใจวิธีคิดของโรงงาน ว่าพวกเขามองและจัดการกับต้นทุนที่จับต้องไม่ได้เหล่านี้อย่างไรนั่นเอง